เก็บขึ้นมาค่ะเก็บขึ้นมานะคะ ครูขอดูค่ะ นี่คือกระดาษนะคะ กระดาษนักเรียนคิดว่าเป็นขยะนะคะ แต่จริงๆแล้วกระดาษแผ่นนี้สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่นักเรียนทิ้งนะคะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่ากระดาษนี้ทำอะไรได้บ้าง อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปศึกษากระดาษแผ่นนี้กัน ว่ามันทำได้มากกว่าที่เราทิ้งเป็นขยะ เข้าใจไหมคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเป็นผู้พิทักษ์ความสะอาด โดย เราจะเรียนเกี่ยวกับวิกฤตขยะเราทุกคนต้องช่วยกันหยุดนะคะ ก็คือขยะในโรงเรียนของพวกเรา นักเรียนรู้ไหมว่านี่คือภาพอะไรคะ แล้วนักเรียนเห็นอะไร ขยะอะไรในภาพนี้ ขวดน้ำแล้วอะไรอีกคะมีอย่างอื่นอีกไหม แล้วทีนี้ขยะพวกนี้มันมาจากไหน ใครเป็นคนสร้างหรือใครเป็นคนทำมันขึ้นมา แล้วทีนี้ แล้วถ้ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้น มันจะส่งผลกับชีวิตของพวกเราหรือสิ่งแวดล้อมโลกรอบตัวเรายังไงนะคะ มาดู อันนี้คือสิ่งที่เกิดจากขยะ ภาพแรกเขาบอกว่าไทยติด1 ใน 5ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุด นักเรียนเห็นไหม อันนี้คือน้ำทะเล อันนี้คือ ชายหาดที่เต็มไปด้วย ขยะ เสร็จแล้วพอขยะลงทะเลปุ๊บ มันเกิดอะไรขึ้นคะ เต่าตัวนี้มันรู้ไหมว่าอันนี้คือขยะ มันก็กินเข้าไป พอกินเสร็จแล้วเป็นยังไงทีนี้ ตายใช่ไหมคะ เพราะว่าขยะมันไม่สามารถที่จะย่อยในกระเพาะของเต่าได้ ภาพถัดมา อันนี้เห็นไหมคะ คือใครเนี่ย ชาวบ้านอันนี้คือนักเรียนเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการบ่อขยะเพราะอะไรมันมีอะไรคะ อยู่ใกล้มันเป็นยังไง
มัน
มันเหม็นอันนี้กองขยะอยู่ด้านข้างเสร็จแล้วน้ำที่มันเสียจากขยะไหลลง ถนนลงสู่แม่น้ำลำคลองปลาตาย แล้วมนุษย์จัดการขยะยังไงทีนี้ ภาพแรก ขุดหลุมแล้วก็เอาขยะลงไป ฝัง แล้วภาพถัดมาเขาบอกว่าเขาจัดการขยะโดยการ แล้วทีนี้ถ้านักเรียนอยู่ใกล้แล้วเป็นยังไง มันเหม็นใช่ไหมคะ มันรบกวนกับระบบทางเดินหายใจของพวกเรา สุดท้ายสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือเป็นยังไงคะ เชื้อโรคหรือว่าโรคที่เกิดจากปัญหาขยะเป็นยังไงบ้าง มะเร็งพวก อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้พวกโทรศัพท์พวกอะไรต่างๆคือมันมีสารก่อให้เกิดมะเร็ง โรคภูมิแพ้จากฝุ่นระบบทางเดินหายใจ แล้วก็การติดเชื้อต่างๆนะคะทีนี้ คุณครูขอแทรก นิดนึงว่า จากปัญหาที่คุณครูพบแล้วก็สังเกตบริเวณโรงเรียนของเราเนี่ย คุณครูเจออะไรภาพแรกอันนี้เป็นสระน้ำข้างสนามฟุตบอลนักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้
ขยะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
กล่องนม
นมนี่เป็นของใคร
นักเรียน
คุณครูไม่ได้ดื่มนะคะ ภาพถัดมาอะไรบ้างที่เจอ
ขวดยา
มันมีแก้วมีขวดน้ำ วางเกลื่อนตามถนนอันนี้หน้าชั้นเรียนเลยค่ะหน้าห้องเลย มีตามต้นไม้ ซุกซอกตามต้นไม้มีอะไรอีกทีนี้พื้น ทิ้งตามพื้น ตามถนนแล้วก็โขดหินซึ่งขยะพวกนี้ มีคนทิ้งแต่ไม่มีเจ้าของรับผิดชอบ อันนี้คือปัญหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ทีนี้มาดูกติกาและวิธีการเล่นเกม คุณครูจะแบ่งออกเป็น3กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มต้องรับผิดชอบขยะซึ่งขยะได้มาจากคุณครูสังเกตในโรงเรียนว่ามีขยะประเภทไหนที่พบบ่อยที่สุดกลุ่มที่1รับผิดชอบเกี่ยวกับขยะประเภทขวดน้ำ แล้วก็กระดาษกลุ่มที่2รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการขยะประเภทกล่องนมแล้วก็ถุงขนมกลุ่มที่3ประเภทแก้วน้ำพลาสติกใสแล้วก็ถุงพลาสติกซึ่งนักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์ในการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือใช้หนังสือได้นะคะ มาดูหัวข้อที่พวกเราต้องไปศึกษา ข้อที่หนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดขยะในโรงเรียน อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับแนวคิดเชิงคำนวณข้อไหนคะ
การแก้ปัญหา
เป็นปัญหาใช่ไหมคะที่เกิดขึ้น อันที่สองเป็นพฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียน อันนี้เป็นข้อไหนในแนวคิดเชิงคำนวณคะ น่าจะเป็นข้อไหน
การจดจำรูปแบบ
เป็นรูปแบบใช่ไหมคะ ข้อที่3การนำกลับมาใช้ใหม่หรือการรีไซเคิลเป็นข้อไหนคะ น่าจะเป็นข้อไหน
แนวคิดเชิงนามธรรม
เป็นแนวคิดเชิงนามธรรม แล้วก็สุดท้าย แนวทางป้องกันขยะหรือการลดปริมาณขยะแต่ละประเภทเป็นหัวข้อไหนคะ
ขั้นตอนวิธี
เป็นขั้นตอนวิธีที่จะจัดการกับปัญหาขยะ
หลังจากที่คุณครูให้พวกเรานะคะไปค้นหาข้อมูลนะคะที่เกี่ยวกับ ขยะที่เป็นประเภทขวดกับกระดาษเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนสรุปความรู้ที่ได้นะคะเป็นแผนผังความคิดนะคะหรือว่า mind mapping นะคะอยากให้พวกเรารู้จักนะคะเอาก่อนอื่นนะคะ mind mapping คืออะไรเอ่ย
Mind mapping คือการถ่ายทอดความคิดจากสมองของหนูลงไปบนกระดาษค่ะ
ต่อไปวิธีการเขียนนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมากำหนดหัวข้อนะคะในการเขียนซะก่อนนะคะหัวข้อของเราในที่นี้ คือ เรื่องอะไรคะ
ขยะประเภทขวดน้ำและกระดาษ
ขยะประเภทขวดน้ำและกระดาษนะคะนี่คือหัวข้อสำคัญของเรื่องที่เราจะเขียน mind map ในวันนี้นะคะเราก็จะเขียนไว้ตรงกลางกระดาษนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาข้อความสำคัญหรือว่าหัวข้อรองที่เรารวบรวมได้นะคะเอามาเขียน ล้อมรอบหัวข้อหลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ เอาหัวข้อย่อยอีก ที่เรารวบรวมมานะคะเป็นความสำคัญใจความสำคัญ ลำดับ ถัดมาจากหัวข้อรองนะคะเอามาเขียนไว้ล้อมรอบไว้ตรงหัวข้อรองอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาที่เราใช้สีระบายนะคะเราจะใช้สี เดียวกันกับหัวข้อหลักนะคะสมมุติถ้าเป็นสีเขียวนะคะหัวข้อหลักเป็นสีเขียวหัวข้อรองกับเส้นของมันเราก็จะต้องระบายสีเขียวนะคะ นี่ก็คือหลักการในการเขียนแผนผังความคิดแบบง่ายๆนะคะพวกเราสามารถทำได้นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มไร้มลพิษคิดสร้างสรรค์จะมานำเสนองานเรื่องขยะประเภทขวดน้ำและกระดาษ พวกหนูรับผิดชอบขวดน้ำและกระดาษ
1. สาเหตุที่ทำให้เกิดขยะในโรงเรียน 1. นักเรียนมีความมักง่ายขาดจิตสำนึก เช่น นักเรียนออกไปซื้อขนม ซื้อน้ำเข้ามารับประทานในโรงเรียน และไม่ยอมนำไปทิ้งขยะ ทิ้งลงพื้น 2. นักเรียนเป็นคนสร้างขยะขึ้นและนำขยะเข้ามาในโรงเรียน เช่น นักเรียนออกไปซื้อน้ำ ซื้อลูกอม ซื้อลูกชิ้น และไม่ยอมนำไปทิ้งขยะ ซุกไว้ตามง่ามไม้ ซุกไว้ตามพุ่มไม้ 3. นักเรียน 3. บุคคลภายนอกเข้ามาเล่นในโรงเรียน และนำขยะเข้ามาด้วย เช่น บุคคลภายนอกเข้ามาเล่นตะกร้อ เข้ามาเล่นฟุตบอล และนำขนมน้ำเข้ามาด้วย พอกินเสร็จ เขาไม่ยอมนำเอาไปออกไปด้วย และทิ้งไว้จึงทำให้เกิดขยะในโรงเรียน 2. พฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียน นักเรียนออกไปซื้อน้ำ ออกไปซื้อขนม ซื้อลูกอม รับประทานเสร็จนักเรียนไม่ยอมนำไปทิ้งถังขยะ ซุกไว้ตามพุ่มไม้ 2. กระดาษ นักเรียนบางคนชอบฉีกสมุด พับมาพับจรวด ทำของเล่นต่างๆ จากชั้นบนปาลงไปชั้นล่าง พอตอนเช้าคุณครูให้เก็บขยะ พอขึ้นห้องนักเรียนคนนั้นก็ทำอีกจึงทำให้เกิดขยะ
3. การนำกลับมาใช้ใหม่ 1. ขวดพลาสติก ขวดน้ำ และก็กระดาษนำไปขายที่โรงรับซื้อขวดพลาสติกและกระดาษ 2. ขวดน้ำมาประดิษฐ์เป็นของเล่น เช่น รถของเล่น 3. กระดาษที่ใช้แล้วนำมาเป็นถุงใส่ของได้ เช่น ใส่ทอดกล้วยทอดมัน 4. แนวทางการป้องกันขยะ 1. สร้างจิตสำนึกในตัวเอง ไม่มักง่ายทิ้งขยะลงพื้น 2. ไม่นำกระดาษมาฉีกเล่นหรือพับเป็นจรวด 3. เพื่อนทิ้งขยะไม่ถูกที่เข้าไปตักเตือน เช่น ทิ้งขยะให้ลงถัง ต่อไปไปฟังสิ่งประดิษฐ์ของพวกเรากันเลยค่ะ
หุ่นยนต์เด็กดีสาเหตุเกิดจากนักเรียน มีพฤติกรรมทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง เพราะนักเรียนขาดจิตสำนึกกลุ่มเราจึงคิดประดิษฐ์หุ่นยนต์เด็กดีโดยมีหลักการทำงานดังนี้ ถ้ามีนักเรียนทิ้งขยะไม่ถูกที่ เช่น ทิ้งตามพื้นซุกไว้ตามต้นไม้ หุ่นยนต์ตัวนี้จะวิ่งไปที่เด็กคนนั้น และทำการตักเตือน และตัดคะแนนประพฤติของเด็กคนนั้น และเด็กคนนั้นจะไม่กล้าทำอีกเพราะมันเป็นสิ่งที่ผิด
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่ม ไร้มลพิษคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์จะมานำเสนอเรื่อง ขยะประเภทกล่องนม ถุงขนมค่ะ
ข้อที่ 1 สาเหตุที่ทำให้เกิดขยะในโรงเรียน 1. นักเรียนขาดจิตสำนึกไม่ทิ้งขยะลงถัง เพราะถังขยะอยู่ไกลและนักเรียนชอบโยนขยะลงถังลงบ้างไม่ลงบ้าง 2. นักเรียนซื้อของใช้ของนักเรียนเช่น ถุงผ้าและแก้วน้ำจะสามารถลดปริมาณขยะได้จำนวนมาก 3. บุคคลภายนอกหรือคนที่เข้ามาเล่นกีฬาและไม่ยอมนำขยะกลับไปด้วยสามารถทำให้เกิดขยะได้จำนวนมาก 2. พฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียน 1. นักเรียนกินขนมแล้วนำเศษขยะไปซุกไว้ตามใต้โต๊ะ 2. นักเรียนดื่มนมไม่หมดแล้วนำไปทิ้งถังขยะทำให้นมเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็น
3. การนำกลับมาใช้ใหม่ 1. นำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ได้เช่น ดอกไม้ จานรองแก้ว ตะกร้า และสิ่งต่างๆ 4. แนวทางการป้องกันขยะ 1. นักเรียนมีจิตสำนึก ไม่ทิ้งขยะลงพื้น 2. นักเรียนมีวินัยในตัวเอง ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก 3. ให้ความร่วมมือในการลดปริมาณขยะ 4. ซื้อของหรือขนมควรบอกคนขายว่าไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกให้ 5. ข้อที่ 5 สังคม ชักชวนให้ทิ้งขยะให้ถูกที่ 2. รณรงค์ให้มีการแยกขยะ
ไปดูเครื่องจักรของเราได้เลย
เริ่มจากกล่องนมจำนวนมากกลุ่มเราจึงคิดประดิษฐ์เครื่องจักรมังกรโดยปีกด้านซ้ายจะเป็นช่องสำหรับใส่กล่องนม ล้างทำความสะอาดกล่องนมช่องตรงกลางเป็นไม้มีดสำหรับฟันกล่องนมออกเป็นชิ้นเล็กๆและช่องสุดท้ายจะทำการแปรรูปขยะเช่นสานเป็นตะกร้าหรือหมวกครับ
สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มไร้มลพิษพิชิตขยะจะมานำเสนองานเรื่องขยะประเภทแก้วน้ำและถุงพลาสติกค่ะ ข้อที่ 1 สาเหตุที่ทำให้เกิดขยะในโรงเรียน 1. นักเรียนสร้างขึ้น โดยการออกไปซื้อขนมและนำเข้ามาในโรงเรียน ทำให้เกิดขยะมาก 2. เกิดจากบุคคลภายนอกนำขนมหรือน้ำอัดลมเข้ามาในโรงเรียนแล้วทิ้งขยะเกลื่อนกลาด 3. มีรถขายขนมเข้ามาในโรงเรียนจึงทำให้มีขยะในปริมาณมากค่ะ หัวข้อที่ 2 พฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียน 1. นักเรียนบางคนมักจะซื้อน้ำอัดลมหรือน้ำหวานใส่แก้วพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทำให้เกิดขยะ 2. แก้วน้ำและหลอดดูด นักเรียนรับประทานเสร็จแล้วมักจะนำไปซุกไว้ตามต้นไม้ 3. การซื้อของโดยการใช้ถุงหลายๆถุงทำให้เกิดขยะ หัวข้อที่ 3 การนำกลับมาใช้ใหม่หรือการรีไซเคิล 1. ถุงพลาสติกที่ไม่เปื้อนก็นำกลับมาใช้ใส่ของอีกครั้ง 2. นำแก้วน้ำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ 3. นำหลอดดูดมาสานเป็นตะกร้าใส่ของ หัวข้อที่ 4 แนวทางป้องกันการเกิดขยะและลดปริมาณขยะในโรงเรียน 1. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งขยะลงพื้นและเดินไปทิ้งที่ถังขยะแทน 2. คัดแยกขยะก่อนทิ้ง 3. รณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เช่น เวลาไปซื้อของที่ร้านค้า ก็นำถุงผ้าไปด้วยเพื่อไปใส่ของ 4. ใช้แก้วส่วนตัวแทนแก้วพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียว เวลาไปซื้อน้ำปั่นหรือน้ำหวานน้ำอัดลมต่างๆ ก็นำแก้วไปใส่ด้วย 5. ควรนำถุงพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำหลาย ๆ ครั้งตามสภาพความเหมาะสม และแนะนำให้เพื่อนหรือบุคคลอื่นทำตาม ต่อไปไปดูเครื่องจักรกันเลยค่ะ เครื่องจักรแยกแก้วน้ำ เครื่องจักรเครื่องนี้ จะทำการแยกแก้วน้ำยกตัวอย่างเช่น แก้วชานมไข่มุก ซึ่งประกอบด้วยตัวแก้ว ปลอกแก้ว ฝา หลอดและน้ำแข็งค่ะ เมื่อเราดื่มชานมไข่มุกเสร็จ สามารถทิ้งลงเครื่องจักรเครื่องนี้ เครื่องจักรเครื่องนี้จะทำการแยกแก้วน้ำลงในช่องนี้ ปลอกแก้วลงในถังนี้ ฝาก็จะลงในช่องนี้ ส่วนหลอดและน้ำแข็งก็จะลงในถังนี้ค่ะ ในส่วนของถังหลอดและน้ำแข็งจะมีสายยางที่น้ำแข็งละลายแล้วไหลไปรดน้ำต้นไม้ ส่วนแก้วและฝาจะถูกบีบอัดทำให้มีขนาดเล็กและนำไปรีไซเคิล ส่วนปลอกแก้วก็จะนำไปชั่งกิโลขายค่ะ กลุ่มไร้มลพิษ พิชิตขยะขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูขอสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเกมแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้ในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ ก็คือการใช้แนวคิดเชิงคำนวณประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน อย่างตัวอย่างปัญหาขยะ นักเรียนรู้ว่าการแยกปัญหาก็คือการหาสาเหตุของการเกิดขยะในโรงเรียนบางกลุ่มก็บอกว่าเกิดจากตัวเราเป็นคนทิ้งขยะ เกิดจากบุคคลภายนอกนำขยะเข้ามาทิ้งในโรงเรียน อันที่สองก็คือการจดจำรูปแบบก็คือรูปแบบการทิ้งขยะของนักเรียน ซื้อขนมมากินทิ้งลงพื้น ไม่ทิ้งลงถัง เป็นรูปแบบเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะคะ อันที่3ความคิดเชิงนามธรรมก็คือเมื่อขยะเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะจัดการมันยังไงบางกลุ่มก็ว่าเอาไปรีไซเคิลไปทำเป็นของเล่นเป็นรถขวดน้ำเป็นตะกร้านะคะ แล้วก็สุดท้ายขั้นตอนวิธีจัดการกับขยะว่าเราจะป้องกันยังไงว่าไม่ให้เกิดขยะขึ้นซ้ำๆในโรงเรียนนะคะ บางกลุ่มก็บอกว่าเริ่มต้นที่ตัวเราก็คือรับผิดชอบต่อสังคมมีจิตสำนึกไม่ทิ้งขยะลงพื้น รักษาความสะอาด พอเริ่มต้นที่ตัวเราได้ปุ๊บก็ขยายผลสู่สังคม
วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของคำศัพท์บนขนมนะคะ ซึ่งคำศัพท์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะภาษาไทย แต่เราทราบไหมว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ไม่ทราบมาดูบนฉลากนะคะ อันแรกช่องแรกคืออะไรคะ อ่านภาษาไทยพร้อมกัน พลังงาน พลังงานนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า energy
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 ต่อไปค่ะช่องที่สอง
น้ำตาล
น้ำตาลว่าอย่างไรคะ เก่งมาก
Sugar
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 ช่องที่สาม
ไขมัน
ไขมันว่ายังไงคะ
Fat
เก่งมาก ไม่ใช่ flat ค่ะ fat
Fat
fat ไขมัน
Fat
ช่องที่สี่ค่ะ
โซเดียม
โซเดียมว่ายังไงคะ โซเดียม
โซเดียม
โซเดียม ทีนี้ตัวเลขที่ปรากฏเรานับเลขเป็นใช่ไหมคะทีนี้ลองดูซิว่าช่องแรกเนี่ยมันมีพลังงานอยู่ทั้งหมด 70 กิโลแคลอรี่ ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ 70 70
70
70 กิโลแคลอรี่
กิโลแคลอรี่
ต่อไปค่ะ กรัม ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ กรัม grams ถ้ามันมีมากกว่า 1 กรัม ให้เราเติม s ด้วยใช่ไหมคะ 1 gram 2 grams 4 grams อันนี้มีกี่กรัม
Gram มี
0 นะคะ zero ต่อไป ไขมันมีเท่าไหร่คะ อ่านภาษาอังกฤษให้ครูหน่อย 4
4 gram
4 grams ต่อไปค่ะ โซเดียม เท่าไหร่คะ 60 มิลลิกรัม
60 มิลลิกรัม
ทีนี้ครูหวังว่าพวกเรานะคะจะสามารถออกเสียงแล้วก็อ่านคำฉลากที่บางอันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ
นะคะครูจะมี เรื่อง ให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับกระดาษ นี่คือกระดาษ เปล่าแผ่นหนึ่งหรือบางคนมองว่าเป็นขยะก็เป็นได้นะคะ กระดาษแผ่นนี้ วันนี้ครูจะนำมาให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง การลอยตัว ของกระดาษ ที่จะนำไปสู่ การทำหรือประดิษฐ์เป็นของเล่น นะคะนักเรียนคงสงสัยว่ากระดาษแผ่นนี้สามารถทำเป็นของเล่นอะไรได้บ้าง ในชีวิตประจำวันนักเรียนหลายคนเคยทำ นั่นคือการประดิษฐ์
จรวด
จรวดโดยใช้กระดาษนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำก่อนว่าหลักการที่จรวดหรือเครื่องบินพับด้วยกระดาษเนี่ยมันลอยตัวในอากาศได้อย่างไรนะคะ วิธีแรกหรือขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนมาสังเกตกระดาษก่อนขั้นการสังเกตว่ากระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ย มันจะลอยอยู่ในอากาศได้อย่างไรมีหลักการทำงานอย่างไรอ่ะครูมีกระดาษ A4 หนึ่งแผ่นแล้วครูปล่อยกระดาษ A4 เนี้ย ลงสู่พื้นดิน นักเรียนจะสังเกตว่ากระดาษเนี้ยจะค่อยๆลอยตัวต่ำลงนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง หลักการทำงานทำไมมันถึงลอยลงต่ำเรื่อยๆ มันเกิดจากแรงค่ะ มันมีแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่ง คือน้ำหนักของกระดาษ และก็แรงดึงดูด หรือแรงโน้มถ่วงของโลก กระดาษมีน้ำหนัก ครูปล่อย มันลอยต่ำลง นั่นก็คือ มีแรงก็คือแรงดึง สองแรงต้านที่กระดาษตัวนี้ลง มันจะมีแรงต้านที่ทำให้กระดาษลอยขึ้นได้นะคะ แรงที่เกี่ยวข้องก็คือแรงดึงหรือน้ำหนัก สองก็คือแรงต้านการเคลื่อนที่นะคะ นี่คือการทำงานของกระดาษ เมื่อครูปล่อยลงใช่ไหมคะ เมื่อกี้ปล่อย มันจะค่อยๆลง แต่ถ้า ทีนี้ครูไม่ปล่อย แต่ครูกลับเอากระดาษเนี้ย ผลักไปข้างหน้า ปรากฏว่ากระดาษแผ่นนี้พุ่งไปข้างหน้า แต่ไปไม่ได้ไกล และไม่มีทิศทางด้วย นั่นก็เกิดจากแรงสองแรงเมื่อกี้ที่ครูพูด ก็คือแรงดึงกับแรงต้านนะคะ ทีเนี้ย นะคะ ครูนำกระดาษมาเพื่อที่จะให้นักเรียนประดิษฐ์เป็นของเล่น ที่สามารถแหวกว่ายในอากาศได้นานกว่าที่คิด เราจะทำอะไร นั่นคือการพับ จรวดหรือเครื่องบินพับด้วยกระดาษนั่นเอง เรียนครูขอ สรุป บทเรียนที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้นะคะ การพับกระดาษเป็นจรวด หรือเครื่องบินพับด้วยกระดาษเนี่ยนะคะ มี สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องหนึ่งเรื่องแรงนะคะก็คือ แรงดึง นะคะก็คือน้ำหนักสองก็คือแรงต้านอากาศ ที่สามารถทำให้เครื่องบินลอยได้ สองเกี่ยวกับรูปทรงของเครื่องบินที่จะสามารถนะคะล่องลอยอยู่ในอากาศ ได้นานหรือได้ไกล สามการที่เครื่องบินหรือจรวดเนี่ย จะลอยในอากาศได้ หรือไปไกลได้เกิดจากอะไร น้ำหนักของเครื่องบินเนี่ย เครื่องบินนักเรียนต้องมีจุดศูนย์ถ่วง จุดศูนย์ถ่วงถ้าเครื่องบินน้ำหนักอยู่หัวมาก น้ำหนักหัวมากเครื่องบินจะพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมคะแต่ถ้าน้ำหนักอยู่ข้างหลังมากเครื่องบินจะเป็นไง ถอยหลังฉะนั้นการที่จะทำจรวดหรือเครื่องบินพับด้วยกระดาษสักลำหนึ่งเนี่ยนักเรียนต้องมีจุดรวมน้ำหนักให้ได้ หาจุดรวมน้ำหนักของเครื่องบินให้ได้ว่าจะอยู่ตรงไหนถ้าหนักหัวก็ปากลงถ้าหนัก ด้านหลังก็จะปาถอยหลังฉะนั้น จุดศูนย์รวมของน้ำหนักจะอยู่ตรงไหนนะคะเรื่องสุดท้าย ก็คือ ท่าทางในการเขวี้ยง ท่าทางในการเขวี้ยงนะคะถ้านักเรียนบางคนปักไปแค่นี้มันก็ไปได้ใกล้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนมีท่าทางหรือวงสวิง ที่ถูกต้อง เครื่องบินลำนั้นจะล่องลอยไปได้ไกลและได้นานที่สุด นะคะอันนี้ขอฝากไว้ให้นักเรียนไปฝึกฝน ตัวเองในการเขวี้ยงลองดูเอาการเขวี้ยงเข้ามา ร่วมกับการยืนเฉยๆเนี่ยกับการเขวี้ยงด้วยท่าทางที่ออกวงสวิงอันไหนจะไปได้ไกลกว่ากันนะคะอันนี้ฝากไว้ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ
นี่คืออะไร ยิงจรวดขวดน้ำกันนะครับ ซึ่ง เราจะใส่อะไรเข้าไปครับ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ ทำอะไร แล้วก็ อัดอะไรเข้าไปอีก อัดลมเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งน้ำและลมเนี่ย พอเราอัดลมเข้าไปเยอะแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดแรงดันของน้ำและผสมกับลมนะครับ พอเราอัดแรงเข้าไปเยอะๆแล้วทำไงครับ เรา ปล่อยสลัดมันพุ่งไปแล้วมันก็จะตกลงมา เพราะฉะนั้นเกิดแรงอะไรบ้างครับหนึ่งแรงดันของ น้ำและอากาศสองแรง ดึงดูดของโลก เขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ในแนววิถีโค้งหรือการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ แล้วมีอะไรอีกครับที่เกี่ยวข้องทำยังไงจรวดขวดน้ำเราถึงจะ พุ่งไปในแนววิถีตรงได้ เรามีอะไรมาประกอบ มีปีก ปีกจะเป็นตัวควบคุมทิศทางในการ เคลื่อนที่นะครับทำให้จรวดขวดน้ำของเรานั้นเคลื่อนที่ไปในแนวทิศทางที่เราต้องการ